เนี่ยถามได้นะครับนะคนละหนึ่งคำถามถ้าใครเปิดมาเจอรายการของเราในรอบนี้นะครับกดแชร์ออกไปครับเพียงคนละ 9,999 แชร์
มา เรามาพร้อมกัน3 user นะคะ user AJO สิริกร
อ่ะ
ภาษาอังกฤษนะคะ user วชิระแก้วจินดาภาษาไทยนะคะ
อืม
และ user อจุดท็อปภาษาไทยนะคะ พร้อมกันที่นี่นะคะ
อืม เข้ามากันนะครับนะเพียงคนละ
ใครจะถามได้ทั้ง3 user นะคะคนละ1ข้อนะคะ หมายถึง user ละ1ข้อนะคะ
เข้ามากันได้นะครับเพียงคนละ 9,999 แชร์เพียงเท่านั้นครับนะ
หนึ่งไลฟ์สดต่อหนึ่งคำถามแป้งอีกนานไหมคะจะได้น้องคนที่สอง
อ๋อเราไม่ดูเรื่องนี้ครับนะเราไม่ดูเรื่องท้องถ้าเรื่องท้องต้องไปดูในไพ่เทพพลังจิตซึ่งเราไม่ได้ดูข้างหน้านี้อยู่แล้วไพ่ชุดนี้ไม่ได้ใช้ข้างหน้านี้อยู่แล้วครับ
ถามเรื่องอื่นนะคะคุณแป้งนะคะ
ถ้าจะดูเรื่องท้องต้องไปดูส่วนตัวครับมีค่าครูครับขอพร้อมโอนก่อนดูนะครับไพ่เทพพลังจิตนะครับนะ เอาเข้ามากันได้เพียงคนละ 9,900